พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ภาคหนึ่ง หน้าสามสิบเอ็ด เรื่องประกอบด้วยมหาปุริลักษณะสามสิบสอง ภิกษุทั้งหลาย มหาบุรุษ ผู้ประกอบด้วยมหาปุริลักษณะสามสิบสองประการ ย่อมมีคติเป็นสอง หาเป็นอย่างอื่นไม่ คือ ถ้าเป็นฆราวาสย่อมเป็นจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด มีชนบทอันบริบูรณ์ ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ แก้วเจ็ดประการย่อมเกิดแก่มหาบุรุษนั้นคือ จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว แก้วมณี นางแก้ว คหบดีแก้ว และปรินายกแก้วเป็นที่เจ็ด มีบุตรผู้กล้าหาญ มีแววแห่งคนกล้าอันไกลใครจะย่ำยีมิได้ ตามเสด็จกว่าหนึ่งพัน มหาบุรุษนั้นชนะแล้วครอบครองแผ่นดิน มีสาครเป็นที่สุดโดยรอบ ไม่มีหลักตอเสี้ยนหนาม มั่นคงเบิกบานเกษมร่มเย็น ปราศจากเสนียดคือโจร ทรงครอบครองโดยธรรมอันสม่ำเสมอ มิใช่โดยอาญาและศาสตรา ถ้าออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกื้อกูลด้วยเรือน ย่อมเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีกิเลสเครื่องปกปิดอันเปิดแล้วในโลก ภิกษุทั้งหลาย มหาปุริลักษณะสามสิบสองประการนั้น เหล่าไหนเล่า คือ หนึ่ง มหาบุรุษมีพื้นเท้าสม่ำเสมอ สอง มหาบุรุษที่ฝ่าเท้ามีจักเกิดแล้ว มีซี่ตั้งพันพร้อมทั้งกงและดุม สาม มหาบุรุษมีส้นเท้ายาว สี่ มหาบุรุษมีข้อนิ้วยาว ห้า มหาบุรุษมีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนระมุน หก มหาบุรุษมีลายฝ่ามือฝ่าเท้าดุจตาข่าย เจ็ด มหาบุรุษมีข้อเท้าอยู่สูง แปด มหาบุรุษมีแข้งดุจแข้งเนื้อทราย เก้า มหาบุรุษยืนไม่ย่อตัวลง แตะเข่าได้ด้วยมือทั้งสอง สิบ มหาบุรุษมีองคชาตตั้งอยู่ในฝัก สิบเอ็ด มหาบุรุษมีสีกายดุจทอง คือมีผิวหนังดุจทอง สิบสอง มหาบุรุษมีผิวหนังละเอียด ละอองจับไม่ได้ สิบสาม มหาบุรุษมีขนขุมละเส้น เส้นหนึ่งหนึ่งอยู่ขุมหนึ่งหนึ่ง สิบสี่ มหาบุรุษมีปลายขนช้อนขึ้น สีดุจดอกอัญชันขึ้นเวียนขวา สิบห้า มหาบุรุษมีกายตรงดุจกายพรหม สิบหก มหาบุรุษมีเนื้อนูนหนาในที่เจ็ดแห่ง คือหลังมือ หลังเท้า บ่า และคอ สิบเจ็ด มหาบุรุษมีกายข้างหน้าดุจราชสีห์ สิบแปด มหาบุรุษมีหลังเต็ม ไม่มีร่องหลัง สิบเก้า มหาบุรุษมีทรวดทรงดุจต้นไทร กายกับวาเท่ากัน ยี่สิบ มหาบุรุษมีคอกลมเกลี้ยง ยี่สิบเอ็ด มหาบุรุษมีประสาทรับรสอันเลิศ ยี่สิบสอง มหาบุรุษมีคางดุจคางราชสีห์ ยี่สิบสาม มหาบุรุษมีฟันสี่สิบซี่บริบูรณ์ ยี่สิบสี่ มหาบุรุษมีฟันเรียบเสมอ ยี่สิบห้า มหาบุรุษมีฟันสนิทชิด ยี่สิบหก มหาบุรุษมีเขี้ยวสีขาวงาม ยี่สิบเจ็ด มหาบุรุษมีลิ้นใหญ่และยาวเพียงพอ ยี่สิบแปด มหาบุรุษมีเสียงดุจเสียงพรหม พูดเหมือนนกกาละวิก ยี่สิบเก้า มหาบุรุษมีตาเขียวสนิทสีนิล สามสิบ มหาบุรุษมีตาดุจตาวัว สามสิบเอ็ด มหาบุรุษมีอุณาโลมหว่างคิ้ว ขาวอ่อนเหมือนสำลี สามสิบสอง มหาบุรุษมีศีรษะรับกับกรอบหน้า ภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นมหาปุริลักษณะสามสิบสองประการของมหาบุรุษ